ผู้อำนวยการโรงเรียนกันตังรัศดาศึกษาที่จังหวัดตรังซึ่งเกิดเหตุสลดใจเด็กถูกไฟรั่วออกมาจากตู้กดน้ำจนเสียชีวิตนะคะก็เตรียมที่จะรื้อถอนตู้กดน้ำเย็นออกทันทีหลังตรวจสอบพบแล้วก็ดำเนินคดีแล้วเสร็จค่ะหลังจากที่มีเหตุการณ์สลดใจดังกล่าวก็บอกว่าจริงๆเคยตั้งงบซ่อมแซมเอาไว้แล้วแต่มาเกิดเหตุซะก่อนค่ะ คณะครูและบุคลากรโรงเรียนกันตังรัศดาศึกษาจังหวัดตรังแต่งชุดดำไว้อาลัยให้กับนักเรียนชั้นม สอง ที่ถูกไฟฟ้าช็อตจนเสียชีวิต ซึ่งเช้าวันนี้เพื่อนนักเรียนต่างก็ร่วมกันยืนไว้อาลัยแก่ผู้เสียชีวิต ผู้อำนวยการโรงเรียนกันตังรัศดาศึกษาบอกว่าทุกคนต่างตกใจและเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่หลังจากนี้ก็ต้องหาวิธีการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำพร้อมเยียวยาครอบครัวผู้เสียชีวิตเบื้องต้นจะช่วยเหลือให้พี่ชายผู้เสียชีวิตได้เรียนจนจบปริญญาตรี
ผมไม่อยากให้เกิด แต่ว่าก็เมื่อเกิดแล้วก็ต้องเดินกันต่อ เดินกันต่อก็คือว่า น้องก็ยังมีพี่อยู่มมเรียนมสี่ที่นี่ ก็เข้าใจว่าผมจะดูแลจนจบมหก แล้วเมื่อคืนคุยกับท่านปอเกตว่า จะได้อุดหนุนสนับสนุนให้เรียนต่อปปตรี แล้วเรื่องอะไรต่างๆอะไรที่จะดูแลได้ก็จะดูแลอย่างน้อยก็เป็นการ เยียวยาบรรเทา ไปตามสมควร ประมาณนั้น คือ ครูครูนี่ช็อกไปหมดทุกคนเลยนะ ผมก็ว่าผม ดูแลเด็กไม่ได้
ส่วนบริเวณจุดเกิดเหตุที่มีตู้ทำน้ำเย็นติดตั้งอยู่ก็มีกรงเหล็กมาปิดไว้ค่ะนายมนัสบอกว่าหลังเกิดเหตุก็มีการรื้อระบบไฟฟ้าออกทั้งหมด ตู้กดน้ำนี้ติดตั้งมานานแล้วไม่สามารถใช้งานได้เพราะว่าแหล่งน้ำบริเวณนี้ไม่เหมาะใช้ดื่มกินเพราะมีสนิมทางโรงเรียนก็เลยปิดไว้ไม่ให้ใช้งานก็มีตู้กดน้ำเบรกเกอร์มีควบคุมอยู่นะคะมีการ มีเบรกเกอร์ควบคุมระบบไฟฟ้าอยู่ด้านหลังแต่ในวันที่เกิดเหตุเนี่ยฝนตกลมแรงน้ำก็เจิ่งนองคาดว่าตู้เกิดไฟรั่วและนักเรียนก็ตัวเปียกพอเข้าใกล้ก็เลยเกิดเหตุขึ้นค่ะ
วันที่เกิดเหตุเนี่ยน้ำตรงนี้เต็มหมดเลยนะ น้ำตรงนี้จะเต็มหมดเลยแล้วก็แล้วก็ฝนจะสาดหนักมากเลยนะฝนจะ
ทั้งลมด้วย
ลมหนักด้วยฝนหนักด้วย
ลมทั้งฝน
ครับผม
มันก็เลยแบบ
อืม
ค่ะแล้วตอนนี้คือสมมุติถ้าฝนตกอีกปลอดภัยหรือยังคะตัด
เอ่อตอนนี้ตอนนี้ผมตัดออกหมดแล้วไฟต่างๆที่เกี่ยวข้องตรงนี้ผมตัดออกหมดแล้ว
แล้วตอนนี้น้องๆเขาดื่มน้ำที่ไหนกันคะ
เขาเขาดื่มน้ำน้ำขวดที่สากล น้ำน้ำน้ำขวดที่สากล
ก่อนหน้านี้ทางโรงเรียนตั้งงบประมาณ หนึ่งแสน บาทเพื่อซ่อมตู้กดน้ำค่ะแต่ว่ามาเกิดเหตุการณ์ซะก่อนหลังจากนี้จะรื้อถอนออกทั้งหมดแต่ยังต้องรอกระบวนการตรวจสอบและดำเนินคดีให้แล้วเสร็จถึงจะดำเนินการได้ค่ะ